เฮียดูดิฟ
เฮ้ยเอาแน่เว้ย
แจ็คก็เห็นรถดิฟอ่ะเมื่อกี้แม่งดิฟไปแม่งปาดกันอ่ะผมว่าแสบเลย รถดิฟรถดิฟไม่ลูกอ่อนดิฟ
เอาอยู่ห่างๆเอาอยู่ห่าง
นี่แค่นี้ก็พอเนี่ย บอกได้ไม่ควรตีนะไม่อยู่หนีไม่ออกหรอก ได้รอบมันนะมึงอย่าไปกวนนี่รถบัสนะรถบัสนะ จะหนีมันต้องมีร้อยแปดอ่ะร้อยหกร้อยเจ็ดหนีออก
ๆอ้าวไอ้นี่บังบังเลย
บวกอะ เหี้ย ลูดลูดลูด
ไม่เดี๋ยวรถกระบะก็คนตีนมาในนี่ไอ้เนี้ย
ว่าไอ้กิ่งเมื่อกี้แม่งขวาว่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย ถ้าขึ้นได้แม่งปาดหน้าแน่เลยวะ
เจอแน่ขึ้นแล้ว ลูดลูด
สิบล้อแม่งไม่ยอมจริงอ่ะ
ไม่กวนตีนไหนมันไม่มีอะไรนะเปิดไฟให้นะ และไอ้แพ็ค เล่นแท็บเล็ต ทางแล้วทางโล่งแล้ว ร้อยยี่มึงระวังทางกันเลยว่ะ ช่วงนี้อาจจะมีทางหลวง ทางหลวงไม่กลัวแล้วอ่ะโมโห
เฮ้ย
ปาดเข้าไป
เฮ้ย เอาแค่คู่หน้าพอพี่ ตอนนี้สิบล้ออย่ายอมนี่
ยอมเลยมีทางหลวงแน่เลยอย่างเงี้ย ถ้ามีทางหลวงนี่ต้องเนี่ยมีทางหลวงนี่นะ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นแล้วเล่นเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
แล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
บอกนี่เป็นคนตีนมัน
ไม่เอาแล้วเหรอ
กลัวดิ เอาเว้ย
เออเอาเว้ยเอาเว้ย ทะเบียนสิบล้อทะเบียนอะไรวะ
ผมเมื่อกี้แม่งหักไม่โดนเอาแล้วดิฟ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 
เฮ้ย เราเราอยู่แค่นี้พอพี่เราอยู่แค่นี้
พอแล้วแค่นี้แหละ
สายรอเลยแบบ
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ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 
เอาดิอย่าดิแม่งดิฟ
แม่งทำจริงว่ะ
ก็บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
เอ้ยคันนู้นจะสวยนะคันนู้นจะสวยมีคนนะ
จอ
ซ้ายเสียงซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิ มาดิ ดิฟดิฟไอ้เหี้ยรถตู้รถตู้
แม่งสายรอเลยอะ
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
กลัว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย คุณไม่เอาจริงไอ้เหี้ยคันนี้ไม่เอาจริงว่ะ
จริงอ่ะ
สั่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเลย
เอาดิ
ไม่ยิงกันบ้างว่าไอ้ ขอท้าขอท้า ยิงกันบ้าง เออ
ขึ้นไม่ได้ด้วยขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ด้วยมึง
ตามมึงเดียวอะกูดูมึงเดียวอะ
แล้วสาย
ถ้าแม่งหยุดนะแม่งต่อยกันแน่เลยพี่หยุดตามแม่งเลยนะ
แม่งรอแม่งรอให้พอขึ้นคันผ่านเลย
กูดู
แม่งกันแน่จริงว่ะสิบล้อดูดิ
ของจริงอ่ะอย่าแล้วอย่าไปกวนตีนมัน ใช่ด้วยแม่งรถเปล่าด้วยอ่ะ
เออรถไม่หนัก
แต่แม่งขับฝีมือจริงนะสิบล้อเนี่ยเอาละเว้ยได้จังหวะด้วยพี่เต่า
จะขึ้นจะขึ้นไอ้เหี้ยนี่
ซ้ายแล้วซ้าย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ลงไปเลย
ไปด้วย
ลงไปเลย
อ้าวไอ้
เออเหี้ยผ่านผ่าน
โหแล้วไปเลยอ่ะ ตามตามทะเบียน
ตามทะเบียนตามทะเบียน
ลงไปเลย